โอเค สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับบรรยายนะครับ วิธีการเขาเรียกอะไร หาจุดกลับตัวจริงๆของพวกคริปโตอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าการดูภาพการกลับตัวหลักๆนะครับในภาพใหญ่นะครับ สาเหตุที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าผมได้ inbox เยอะมากนะครับ จากโพสต์นี้ใน ตัวเพจส่วนตัวที่ผมทำไว้นะ ชื่อเพจตัว Trading Battles นะครับ คือผมมีการ liquid ตัว Bitcoin เนี่ยมาช่วงประมาณวันที่ใกล้ๆวันที่ประมาณ 18 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยภาพใหญ่มันกลายเป็นภาพที่ว่ามองขึ้นหมด แล้วมันน่าจะไปต่อถึงประมาณแสนเหรียญอะไรก็ว่าไป แต่ด้วยภาพของทางเทคนิคแล้วเนี่ย มันมีความเป็นไปได้สูงมากในการย่อหนัก ซึ่งผมบอกว่าเฮ้ย ถ้าภาพเนี้ยถ้าภาพวันนี้ที่แคปเลยนะครับที่แคปเลยนะ ถ้าหลุด 60,000น่ะ ภาพของตัว Bitcoin เนี่ย จะกลายเป็น false break ถ้าหลุด 56,000 ก็คือโซนนี้ที่ผมตีเส้นไว้ จะเสีย impulse ในขาขึ้น การเสีย impulse ในขาขึ้นหมายถึงยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่มันเสียทรงละ มันเสียความแรงแล้วนะครับ แปลว่ามีโอกาสจะเปลี่ยนเป็น sideway แล้วนะน่าจะย่อเอา คราวนี้ถ้าเกิดหลุด 50500 ซึ่งก็คือเส้นนี้ ถ้าหลุด 50500 อาจจะ confirm multi week sideway หมายถึงว่าถ้าหลุดแนวนี้ได้ น่าจะนานเลยครับกว่าตัว Bitcoin จะกลับเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วถ้าเกิดหลุด 4 45,000 อาจจะกลายเป็น big correction ในรอบปี นะครับ อันนี้ public ไว้นะครับ publish ไว้ในวันที่ 18 เมษายนก่อนที่ตลาดร่วงลงมา ผมไม่ได้บอกว่า นี่คือการความแม่นของผมนะ เพราะสุดท้ายมันคือการพยากรณ์ มันอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้นะครับ แต่ในเบื้องต้นด้วยโครงสร้างที่เรามองเห็น เราเห็นว่ามันมีโอกาสย่อค่อนข้างแรงนะครับ ซึ่งในวันนี้ ก็ถือว่าโชคดี ใช้คำว่าโชคดี เพราะว่าเดาถูก เพราะว่าตลาดมัน correct แรงมาก จากจุดที่เราดูกันประมาณ 60,000เนี่ยนะครับ ลงมาถึงประมาณสัก 30,000 ลงประมาณครึ่งหนึ่ง50%หลายคนคือต้องล้างพอร์ตไป แล้วก็ถามผมว่าเอ๊ะแล้วจุดนี้มันมีจุดอะไรที่ช่วยดูบ้างนะครับ ในเบื้องต้นต้องบอกงี้ ในจุดที่มันเป็น reversal point หลักๆเนี่ย ผมว่าคุณทราบอยู่แล้วคือ 1 คุณต้องดูใน time frame ที่ใหญ่ เช่น time frame day หรือ time frame week ซึ่งคุณจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ คราวนี้ ในการอ่านกราฟให้ครบถ้วนเนี่ย สิ่งที่เราดูกันส่วนใหญ่อย่างเช่นภาพนี้คือภาพ weekly chart weekly chart ส่วนใหญ่ที่อยู่ในเว็บไซต์หรืออยู่ในอะไรก็ตามโดยมากแล้วจะใช้ linear scale นะครับ linear scale เนี่ย มันจะเป็นการแบ่งช่วงราคาเท่าๆกัน เท่าๆกัน แต่ภาพที่ผมอยากให้ดูอีกภาพหนึ่งก่อนที่คุณจะตัดสินใจเวลาดูชาร์ตคือ log scale Log scale จะเป็นการแบ่งตามเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นแต่ละช่วง ซึ่งคุณจะเห็นว่าถ้าคุณแบ่งตาม log scale ถ้าแบ่งตาม log scale การลงมาจาก 60,000 ถึง 35,000 แค่นิดเดียวเองครับ นิดเดียวเองเมื่อเทียบกับที่มันขึ้นไป ในขณะที่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนเป็น linear scale คุณจะรู้สึกว่า โอ้โห นี่มันลงมาเยอะมากเลยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งอันดับแรกก่อนที่ผมอยากให้คุณทำความเข้าใจว่าคุณโดนภาพของกราฟมันหลอกหรือเปล่าว่า เฮ้ย ไอเนี่ย โอ้โห มันลงมาเยอะมากเลย ถ้ามันลงไปก็น่าจะโอ้โหเยอะมากคือถล่มทลายนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากลับไปดู log scale เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ในแต่ละช่วงที่มันขึ้นมา การลงในรอบนี้ของ Bitcoin ลงมันน้อยมาก กระจอกมากกับที่มันขึ้นไปจาก 4,000 นะครับ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นน่ะอยากให้คุณจำแนกตรงนี้ให้ได้ก่อนว่าณจุดไหนควรใช้ linear scale จุดไหนควรใช้ log scale ในการดู เพื่อตัด bias ทิ้งไปแล้วเห็นภาพเป็นกลางมากที่สุดนะครับ อันนี้คือเรื่องที่1นะแต่โอเค ในคลิปนี้จะมาคุยถึงเรื่องจุดที่เป็น reversal pattern นะครับ คราวนี้ในการดูจุดที่มันเป็น reverse จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันภาพมันไม่ได้มีแค่ตัว Bitcoin อย่างเดียว แต่มันมีตัวเหรียญอื่นๆด้วย ซึ่งก็มีมูลค่าตลาดสูงขึ้นและได้รับความนิยมสูงขึ้นนะครับ คราวนี้เวลาผมเลือก ผมก็เลือกจากตัว market cap หลักๆ อย่างเช่นคุณจะรู้ว่าตัวใหญ่ที่สุดมันตัว Bitcoin อยู่แล้ว เข้าไปดูใน Coin Market Cap นะครับ แล้วตัวที่รองลงมาอันดับ 2 ก็เป็น Ethereum นะครับ อันดับ 3 ก็เป็นตัว stablecoin อย่าง Tether นะครับ แล้วตัวที่ 4 ก็เป็นตัว Binance Coin คราวนี้เวลาที่ผมดูง่ายๆ ผมจะเอา Bitcoin Ethereum แล้วก็ตัว Binance Coin เนี่ยมาสร้างเป็น Index ด้วยกัน หมายถึงเพื่อที่จะดูว่าไอ้3ตัวนี้ที่มันเป็น Index หลักๆ ของตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นขาขึ้นขาลงเป็น sideway เป็นกลับตัว เพื่อให้เราเห็น sentiment ของตลาดทั้งหมด ซึ่งคุณสามารถทำได้เองผ่านโปรแกรมของ TradingView ด้วยวิธีการที่ง่ายมากนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณจะเอาไอ้สามตัวนี้มารวมกัน มันมีเครื่องหมายบวกอะทางด้านขวามือก็มี หรือคุณจะกดบวกเลยก็ได้ คุณก็กด ETH USDT แล้วก็บวก BNB USDT กดไปอย่างนี้เลยครับ ง่ายๆเลยนะ แล้วกดปึ้งเข้าไป ดัชนีที่คุณได้วันนี้นะครับ ดัชนีที่คุณได้วันนี้นะ คุณจะได้ภาพของไอ้สามตัวเนี้ยรวมกัน แสดงว่ามันพอคุณเอาราคาของ 3 ตัวนี้มารวมกันเนี่ย คุณจะพอเห็น sentiment ของภาพตลาดรวมเลยว่า อ๋อ วันนี้ภาพตลาดของคริปโตเคอเรนซีนะ บอกได้เลยนะ ไม่ใช่แค่ คือเราไม่ได้ดูแค่บิตคอยอย่างเดียวนะครับ แต่เราใช้อีก 2 ตัวรองมาเป็นหลักนะ เพราะฉะนั้นมันจะเห็นภาพได้ชัดขึ้น ว่าภาพใหญ่ตอนนี้ โอ้โห มัน sideway ในกรอบกว้างค่อนข้างชัดเจน แล้วแบ่งเป็นโซนในการเล่นเลย โซนล่างโซนบน อันนี้คือได้ภาพละ มากกว่าดูตัว Bitcoin ตัวเดียว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าดูตอนที่เกิดตลาดมัน correction แรงๆ ลงมานะ ตลาดมัน correction แรงๆ ลงมานะ แล้วคุณได้ big shot จริงๆ นะ เวลาคุณได้ big shot จริงๆ จะได้ big shot จากการที่ ธีมของตลาดมันไปไม่ไหวจริงๆ อย่างเช่น ถ้าใครจำได้นะครับ ไอ้จุดตรงเนี้ย ไอ้จุดตรงเนี้ย เป็นจุดที่ Bitcoin ร่วงลงมาแค่อันเดียว แล้วปรากฏลงมาเสร็จปุ๊บ เกิดการ rebound แรงมาก แปลว่าถ้าเกิดคุณไป short คุณไป short ตรงนี้ คุณไป short ตรงนี้ อันนี้คือโดนลากแบบพอร์ตพังได้เลยนะครับ follow short ตรงเนี้ย เนี่ยวันนั้นเราไม่เห็นว่ามัน rebound ถูกไหม คุณคิดว่ามันหลุดมาแล้วอะแล้วคุณอาจจะบอกว่าตรงนี้อ่ะ ตรงนี้เป็นอะไรครับ ตรงนี้เป็น bearish divergence เนี่ย bearish divergence เนี่ย พอเป็น bearish divergence ลงหนักแน่นอน ตลาดเกิดการ correction หนักแน่นอน เพราะฉะนั้นตรงนี้ all in ขา short ไปเลย แล้วก็รออาจจะไปขายข้างล่างเลยเป้า Fibonacci อะไรก็ว่าไป ปรากฏโดน retrace ขึ้นมาขนาดนี้ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะ rebound ขนาดนี้ ล้างพอร์ตไปก่อนแล้วลงจริง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่โดนประสบการณ์ว่าจริงๆ คุณเดาถูกแล้ว แต่ใส่ผิดจังหวะ ผมว่าคลิปนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์ในการช่วยดูนะครับ โอเค คราวนี้ดูต่อ ผมจะเทียบให้ดูนะ ไอ้จุดเนี้ย ถ้าเราจำกันได้เนี่ย ประมาณวันที่ 16 17 18 April เนี่ยเป็นวันที่ราคาบิตคอยน์มันร่วงลงมา แต่ณวันนั้นนะครับ ลองไปเทียบกันนะ ลองไปดู Ethereum ลองไปดูนะครับ ลองเทียบกับ Ether นะ ย้อนหลังสัก 3 เดือนแล้วกันนะครับ ดูนะราคาตรงนี้นะ คุณจะเห็นไอ้ตัวเส้นประที่มันเป็นจุดข้างบนกับข้างล่างนะครับ เนี่ยไอโซนเนี้ยมันจะเป็นจุดเวลาเดียวกัน คุณเห็นไหม ในจุดที่โซนข้างบนเนี่ยครับ ในจุดที่โซนข้างบนมันร่วงลงอ่ะ อันเนี้ยคือ Bitcoin หลุด ซึ่งจริง ๆ แล้วถามว่า Ether ลงไหม Ether ก็ลงนะครับ แต่ Ether เวลา rebound มันไม่ใช่การ rebound สิ มันขึ้นเป็นอีกรอบใหญ่เลย มันขึ้นเป็นอีกรอบใหญ่เลยนึกออกไหมครับ แบบเนี้ยแปลว่าเฮ้ยเราสามารถ short Bitcoin มาได้ก็จริง แต่ปรากฏว่าจริง ๆ แล้วตัว Ether เนี่ยมันยังมีอีก move หนึ่งต่อซึ่งเป็น move ที่ใหญ่มาก ได้กำไรคำใหญ่มาก แต่พอเราแบบนี้ครับ พอเรามาดูภาพนี้จริง ๆ ภาพที่เกิดการ corrections ของ index ตัวนี้จริง ๆ การ correction ของ index ตัวนี้จริง ๆ เนี่ยจะมี pre signal อันแรกที่มันเกิดเป็นแท่งแดงมาคือวันที่ 12 พฤษภา 12 เมษนะ แล้วตลาดหลุดจริงๆอะครับประมาณวันที่ 15 เมษแปลว่าถ้าเกิดคุณมีเหรียญอื่น ๆ มา ถ้าเกิดคุณมีเหรียญอื่น ๆ มา ในวันที่ 12 เนี่ยเป็น pre signal ละว่าต้องเริ่มมีการทยอยลดพอร์ต ว่ามันไม่ผ่าน แล้วอาจจะต้องเปิด short ลงมาจริงๆนะคือวันที่ 15 พฤษภา เพราะว่าภาพ Index ในภาพใหญ่คือมันร่วงหมด คราวนี้ด้วยความที่มันมีส่วนประกอบของ Ether กับตัว Binance ด้วยคุณก็ไปดูสิว่า ถ้าเราใช้ timing ตรงนี้ครับ ถ้าเราใช้ timing วันที่ 15 พฤษภา 12ถึง15 แล้วกันประมาณช่วงนี้ ถ้าเราใช้ timing ในการ short หรือในการ sell ลงมาวันที่ 12ถึง15 พฤษภา คุณน่าจะได้อะไร คุณก็กลับไปดูเหรียญทีละตัว 12ถึง15 พฤษภา 12ถึง15 พฤษภา คุณได้กรอบนี้ คุณได้กรอบนี้นะครับ 12ถึง15 พฤษภา ได้ short นี้ก่อนไหลลงมา ดู Ether 12ถึง15 พฤษภา 12ถึง15 พฤษภาคือก้อนนี้ ก้อนนี้ ก่อนไหลลงมาอย่างแรงนะครับ BNB 12ถึง15 พฤษภา คือก้อนนี้ ก่อนไหลลงมาแรงๆ ลองดูเหรียญอื่นๆที่แบบอาจจะไม่ได้เกี่ยวกัน Stellar 12ถึง15 พฤษภาคือโซนนี้ คุณจะสังเกตว่าพอเราอ่าน ธีมหลักๆของตัวที่มันนำตลาดอยู่ครับ ตัวที่ Market Cap มันนำตลาดเนี่ย คุณจะพอเห็น pre signal ในการ action อะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งซึ่งผมบอกว่าคุณสามารถจะสร้าง Index ได้ด้วยตัวเอง เพื่อที่จะบอกว่าวันนี้ภาพการตลาด ภาพของตลาดโดยรวมเนี่ยมันเป็นทรงไหนมากกว่าการที่จะไปดูแยกเป็น Bitcoin เอา coin อย่างเดียวนะครับ คือคุณสามารถจะมาสร้าง Index เองได้ด้วยนะครับ คราวนี้คือนอกจากตัวที่เป็นเขาเรียกอะไร sentiment ของภาพใหญ่แล้วเนี่ย ผมมักจะใช้อีกตัวหนึ่งในการอ่านเขาเรียกอะไร เป็น medium cap ก็ได้หรือเป็นเบอร์รองก็ได้ เพื่อที่จะดูว่าในจังหวะนั้นเนี่ยไอตัวเบอร์ต้นกับเบอร์รองอะอะไรมันมาแรงกว่ากัน เพราะฉะนั้นณจุดนี้ผมว่าคุณน่าจะรู้ว่าผมเอา Cardano ผมเอา Dogecoin และผมเอา XRP มาบวกกันนะครับก็เป็น ADA USDT เนาะใช้เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ตัว Doge นะ Dogecoin USDT นะครับ แล้วก็บวกตัวอะไร XRP XRP USDT โป้ง คุณจะได้ภาพนี้ขึ้นมา มันก็จะเป็น Index ของเขาเรียกอะไร เบอร์ 2 ซึ่งคุณจะเห็นว่า เฮ้ย ภาพมันต่างกันนะ คือเบอร์หนึ่งเนี่ย ถ้าคุณจำได้เมื่อกี้ เบอร์หนึ่งอะครับ เบอร์หนึ่งมันเป็นกรอบ sideway ข้างๆ ออกข้างป้านๆเลยนะ แล้วก็แบ่งเป็นโซนบนโซนล่างถูกไหม แต่ภาพของตัวเบอร์รองอะจุดเนี้ยครับ มันค่อยๆยกขึ้นเรื่อยๆ เป็นสามเหลี่ยม เฮ้ย แสดงว่าเอาแค่sentiment ตรงนี้นะ คุณจะพอเห็นเลยว่า เฮ้ย ณ จุดเนี้ย เอาคอยมันมีความแข็งพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าเรากลับไปดูภาพใหญ่จริงๆแล้ว ในธีมของตลาดยังคงเป็น sideway อยู่นะ แต่พอเรา zoom in เข้ามาดูในตัว medium cap คุณจะเห็นว่าไอ้ตัวระดับกลางๆเนี่ย มันให้pattern อีกแบบ แล้วมีความแข็งแรงมากกว่า เพราะฉะนั้นณจุดนี้ถ้าเราจะเลือกในการเปิด long ขึ้นไปเพื่อเก็งกำไร ผมมองว่าการขยับเข้ามาดูในหุ้นที่เป็น medium cap อาจจะได้ความได้เปรียบสูงกว่าในภาพใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการบอกอย่างหนึ่งว่า เฮ้ย ไอเนี่ยใกล้จุด break out หรือยัง ใกล้จุดกลับตัวหรือยัง ตัวไหนมี potential สูงสุดในการเล่น ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งในคลิปนี้กับตัว Crypto Futures ในคลิปที่ 1 ถ้าคุณได้ย้อนไปดู หวังว่ามันจะเป็นกลยุทธ์ง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้เองที่บ้านนะ เพราะมันเป็นโปรแกรมที่ใช้ฟรีนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยทั้งคนที่เคยเทรดคริปโตอยู่แล้ว แล้วยังไม่เคยใช้โปรแกรมเทรด Trading View แบบนี้ หรือคุณเป็นคนหุ้นมาก่อนเทรด Forex เทรดหุ้นมาก่อน แล้วเพิ่งมาเทรดคริปโต ผมว่าเครื่องมือเหล่านี้น่าจะช่วยให้พอร์ตพวกเรา perform ได้มากขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรดีๆ พอดีช่วงนี้ผมเพิ่งปิดคลาสแรกไปนะครับ เลยมีเวลากลับมาทำตัว YouTube บ้าง ไว้มีเทคนิคอะไรดีๆ ง่ายๆ แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้มาแชร์กันอีกทีแล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคนที่ต้องการอ่านคอนเทนต์นะครับในการเทรดตัว Crypto Futures ใน Facebook ของผม ก็อยู่ในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้เหมือนเดิม ลองเข้าไปอ่านดูได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ